เสียดายสลาก ทิ้งขยะเลยนะคะ
เออไปทิ้งถังขยะเลยลูกถังขยะทางไหน น่ะตรงนี้ ทิ้ง โอ้ย ใส่ขู่เลย เก่งไหม
เก่งไหมลูก
โอ้ยเลีย ไปขึ้นบันไดไป ที่ ขึ้นบันไดแล้ว
โอ้ย
ไปดูสัตว์ก่อนนะคะบ๊ายบายคุณยาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไป
ไปแล้วน้ำเบอร์เซ็นต์
บ๊ายบาย ดู
ฮ้อนตีนบ่ล่ะค่ะ
บอจ้ะ เห็นพอดีอยู่เนาะเห็นบ่ห่อนเนาะอีหล่าห่อนบ่ ห่อนตีนบ่ ห่อนบ่ลูก ร้อนไหม
เก่งอีหลีว่าเด็กน้อยร้านทอกันนี่แหละ
รอ ได้ไหม
พัฒนาการบ่
ตี
จังซี่มีแต่ให้
นี่เขา
นี่แหละก็เลยบอกหมู่โอ้เก่งอีหลี
เอาขึ้นเองได้นะโอเคหนูต้องฝึกขึ้นจ้า one two three one two three ใหญ่
โรงเรียนบ้านเขาเลย
ชึบ
เก่งมากเลย
ชึบ ชึบ bye bye หนูต้องเก่งลูกกำลังขาหนูต้องมี
คุณยายสอนดีมาก
เห็นไหม ขอบคุณค่ะไหม น่ะหนูเก่งไหม มุ้ยเก่ง หนูขึ้นได้เลย
เก่งเก่งเก่ง
one two three อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะไอติม คุณยายซื้อให้อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ วันธรรมดา เสาร์อาทิตย์คือสิหลายเนาะคนไหม one two three ทางออกอยู่ทางนี้ ทางออกอยู่ทางนี้ ไปเดินไปเลยค่ะ เดินไปเลยนะคะ ไปเดินไปเลยค่ะ เดินนำหน้ายายไปเลย หนูเก่งอยู่แล้วหนูเดินนำหน้ายายไปเลย ซ้ายซ้ายซ้าย นี่ออกทางนี้ ออกทางนี้ ไอศครีม ไป bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน bye bye ก่อน <laughs> ออกทางนี้ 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 นี่ ตานั่งรออยู่ ไปเอาตีมาให้ยายให้ตากินก่อน กินหลายๆเด้อ ไปไป
มาแม่แม่มาใส่รองเท้าไหม
โอ้ มีการแทงพร้อม
พยานคนแล้ว
แม่
โอ้เสร็จพร้อม
แช่แม่ม
มาใส่รองเท้าก่อน
แช่แม่ม
ใส่รองเท้าก่อนทำไง มา
มาย้ายเลี้ยวไปค่ะ เอามันเหียออกกันแหมพูดแหมพูดน่ะ มาย้ายกัดออกให้ก่อนโอ้ย อ๋อย้ายกัดให้ก่อนแน่
ใส่เท้าก่อน
ตามเอฟซี
ใส่เท้าก่อน
มา
แม่ แม่
กระเป๋า อยู่ข้างล่างโอ้ยเปียก
มาใส่รองเท้าก่อน
พ่อเอาบัตรเรียบร้อยยัง เอาบัตรแรก
บัตรแรกของเขาก็เห็นไหม
อยู่ในนี้ มี โอ้ย
ไหนไหนตาดูสิ
อุ้มไป อุ้มไปกินก่อน มันสิละลาย ชึบ แป๊บหนึ่งนะคะเอาบัตรแรกหนึ่งก่อน
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
มันจะละลายหมดแล้ว
โอ้ยไม่พูดเลย
โอ้แพมเพิร์ดอยู่นี่
แช่แม่ม
ระวัง
ใครแช่แม่ม
ระวังล้มกับบัตรงานนี่ดี
ใครแช่แม่ม
<laughs> จับ ผู้นั้นก็สิอยู่ได้น้ำมันนั่นเนาะ นี่บัตรรองเท้าเลยเนาะ
บัตรแข็งๆนะคะ
เอาบัตรของสวนน้ำ
โอ้
นี่หนูเอาไปให้เอาให้นาไปให้นาเด้อไป
ขอบคุณนะคะ
บัตรอันนั้นหมดแล้วใช่ไหมตาใช้อยู่ข้างล่าง
เบิด อยากว่า
บัตรเลขอะไรลูกเลขอะไร อ๋อ
จำไว้นะหนูเข้ามาเราเก็บเราคนละเท่าไหร่ เราถ่ายรูปเราก็เก็บ รูปละ100
<laughs> ตาเอาเสื้อห่อไหม ห่อแล้วก็ตาก็หิ้ว สลับสลับสลับเอา นี่ไป มาใส่รองเท้าก่อนลูกมา
ไม่ใส่ก็ได้อุ้มเอาอุ้มเอา เดี๋ยวไปรถกระถอดแล้ว
เอาค่ะ อุ้ย ยายนะ
เอาโทรศัพท์เธอออก โทรศัพท์
เดี๋ยวหน่อยหน่อย
มันเลี่ยน นะปล่อยเลยปล่อยเลยเอาแต่หลานกับโทรศัพท์พอ
โอเค thank you ขอบคุณค่ะ แซ่บหลายบ่ แซ่บ ไปใส่กันจ้าไปเขาสวนกวางค่ะ มายายอุ้มอึ๊บยืนขึ้น ยืนก่อนยืนก่อน กลับก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายมา บ๊ายบายพี่ๆออกมา
ไม่ยอม โอ้ หลอดทางนี่ละคอย ออกว่าตามประตูหรอก จึ๊บ จึ๊บ ไม่ให้อุ้มมายายอุ้มดีกว่า ฮึบ อุ้ย โอ้ย โอ้ย พี่น้อง อยู่ข้างล่างเป็น <laughs> สองคนอยู่หันก็เอาผู้หนึ่งเป็นยังไงผู้อยู่ข้างล่าง ฮะ ผู้อยู่ข้างล่างเป็นยังไงบุ งามงามพี่น้อง เชิญนะคะที่สวนน้ำขอนแก่น สวนน้ำขอนแก่น เชิญนะคะ ยายดูหน่อย ยายดูหน่อย สิไปเอารถกันอีกแล้วไม่ใช่บี คือเขาว่าจักเทียว่าดิ นี่ล่ะไอติมเมื่อละบอก เฮ้ยน้องเพชรแม่กินไอติมเมื่อแล้วติ โอ้ขอบคุณค่ะคุณยาย
จ้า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  โอ้ย
เฮ้ยคุณยาย <laughs> คุณย่า คุณย่าไปก่อนรถแล้วรถไม่สตาร์ทคุณย่าเข้ารถแล้ว
เดี๋ยวมึงยายเอานมให้เบิ่ง นี่เอา
เดี๋ยวฝากด้วยเลยยังกินยากระเป๋าอยู่
ไม่เอา เป๋าอะไรแม่
กระเป๋าลาย
อยู่ใส่
เพราะว่ามันข่อยลืมอยู่พุ่นแม่อยู่บ้านพี่น้องเจ้า
เออเอาแม่เอาแม่
ไม่กระเป๋าลายอันเคยเห็นจะตั้งไว้ผุน
นี่ใส่
อยู่ในหนองน้ำผุน
บอกว่าไป
เป๋าลายยายบีอะ
ไปเฝ้าไปเบิ่งอันในรถนี่แม่
ไม่อัน มันตั้งอยู่อันมองอัน
บอกร้ายแบบไหน
มองคอยเล่นน้ำไหม
กระเป๋าลายที่ข่อยพาย
ไล่เขียวๆอ่ะนะ
กระเป๋าลายข่อยพายข้างหลังนี่อยู่หันเป็นบ่
ที่ไป เอาเฝ้าไปหามัน
บ่เกี่ยวกับกระเป๋าเงินเหรียญมันบ่
บ่พี่กระเป๋าอันนี้อยู่พี่
อ๋อ บ่เห็นตอนนี้แหละ แสดงว่าจะลืมไปติ
เพราะว่ามันข่อยลืมไปใส่
อย่าว่าเถอะ คือสิลืม
ขันบ่ลืมไว้
จะโทรไปหาพ่อใหญ่ถึงที่ยายมีกระเป๋าเราลืมอยู่หันเราก็สิบ่โทรบอก
โทรศัพท์เขาก็จะว่าเป็นไงเป็นไปทั่วทีทั่วแดน
เอา
มีบ่ข้างหลัง
บอกลูกไปหานี่มันโส
อยู่แถวไหนจ้ายายอยู่
เห็นบ่พี่
เขาสวนกวางจ้ะ เขาสวนกวาง
เพราะว่ามันข่อยลืมอยู่พุ่น
น้ำพองแล้วก็เขาสวนกวางแล้วก็โนนสะอาด สวนสัตว์ วันนี้ มันจะมี
อยู่นี่ก็บ่ได้พายไปก็พายแต่นี่ไป
ทุกอย่างเลยสิงโตช้างเสือ
โอ้ยโทรศัพท์ข่อยมันโทรบ่ได้ดอก
แรด ทุกอย่าง อยู่ข้างล่างแต่ว่าอันนี้ขึ้นมาถึงคือเป็นสวนน้ำ โอ้โห บรรเลงเลยค่อย
น่าจะผู้ใดโทรหาข่อยในเต็มอยู่
ชูใช่ไหมเออท่านั้นน่ะท่านั้นน่ะ
ซ้ำนี่ก็บ่รับโทรศัพท์ง่ายดิ
ใช่ปะ
คิดว่าอยู่นี่แหละลงไปบ่
มีโฮม
บ่คนพายอันนี้ไปนี่ พายตัวนี้ไป
ถ้าอยู่นี่เขาก็เห็นตัวเนาะเขาเพราะว่าเขาก็ต้องเอาของฝากเขาไว้
ออกเลี้ยวเบิ่งอยู่หม่องเก้าอี้นั่งอยู่บ่เห็น
บ่มีเขาเห็นแต่กระเป๋าลายนี่แหละ
มันกับบ่มี มันกับบ่มีแม่ ก็พายแตะกระเป๋า
เอาไปเฮ็ดของรับโทรศัพท์บ่
เนี่ยพักบ่ไป <laughs> มันบ่เหมือนหรอก
ฮัลโหลเห็นกระเป๋าอันเขียวๆจักใบบ่อยู่หั่น เห็นบ่หาเบิ่งให้อยู่เฮียนบ่นั่น
โอเคนะคะปิดไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เฮียนดีแล้วเฮียนกับเราว่าเราเฮียนอยู่พุ่นล่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่มีดีล่ะเฮียน
อายอย
มันบ่มีก็อยู่งั้น
เราก็สิย่างไปไสเราก็อยู่แต่หันต้องหาเบิ่งทาง
เจ้าพายมาอยู่ติยาย
พายมาบ่
ขอย่านแม่นบ่เอาอยู่เด้นี่
บ่มีกระเป๋าเขียวบ่มีมีแต่กระเป๋าสิ
กระเป๋าพายทางหลังเขียวๆนั่นน่ะ
ย่าง
โอ้ยบ่เอามาค่ะ
พายหลายอันหลายอันดอกเป็นพัน
เออ บ่เอามา
เออเอาซ้ำนี่ล่ะ
แล้วกระเป๋า
หาเบิ่งได้หามีนำหมู่นั่น
ผ้าร้านก็บ่ได้
มันบ่
บ่เอามาอีหลี
บ่เอามาดอกไป
เออ
เออ
บ่มาผมว่า
เพราะว่าเออบ่เอามาขอยเห็นเจ้ายางออกจากเฮียนมิดเท่านี้แหละเออยางออกมาจากสวยเลยผมสลวยสวยงามแล้วก็กระเป๋าหน่อยๆบ่อู้ยูอะยะมันเถอะ
พี่
<laughs> โอเค
มักใส่หลายหลายกระเป๋าอะนะ
เออ
อันมีเงินก็ใส่กระเป๋าเดียวใส่กระเป๋าเดียว
จ้า
ทั้งมือทั้ง
เสียผ้าบ่ต้องใส่
บาทั้งหลานไหม
จ้า
บ่ต้องมาแกะปากโลดผู้ใดสิว่าหยังก็ว่าเอาเข้าศูนย์
โอ้
ลูกพี่ยังไงลูกน้องจังน่ะ
อันอีหยังสงสัยเราไปละใจขึ้นเราก็อยากด่าคน
อันนี้มีจะกับ
เจ้าให้รถมือนี่คอยให้แล้วมือมัน
มีสามกระเป๋าสี่กระเป๋าว่ามัดแต่ว่าผู้ถือมันเฮา
มือนี่คอยบ่ให้แล้วคอยเจ้า
หยังอันไปเบิ่งหมอลำก็มาล่วงพ่วงกว่าอยู่เอาแล้ว
ผู้ถือมันเฮามัน
มันเจ็บบ่เปลือง
กระเป๋าเพิ่น
อร่อยมากเลยลูกอร่อยมากอร่อยมาก
เออคันบ่มีเงินบ่เป็นหยังดอกเป็นเงินหั่น
อันที่หิวไม่อะไรมิตรภาพเนี่ยนะกับเงินเหรียญเนี่ยนะ
นักอีบ่เป็นนักหยังเด้
บัตรประชาชนบ่อยู่ไสล่ะบาดนี้
ฮะ
บัตรประชาชนบ่อยู่ไส
ยัง นี่น้ำหนูนี่แหละ
หนูแท้บ่
หนูน้ำหนูนี่
มันเห็นไหมหนู
จ้า
น้ำลูกหนูน้ำแม่หนู
บ๊ายบายไปก่อนนะคะ ว้ายเสียดเองเพื่อนเพื่อนบ๊ายบายเพื่อนนะ อย่าลืมพูดตามยายก่อนอย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์ โอเค โอเคพอนะกดไลค์ ว่าก่อน
กิน
กดไลค์
กิน
subscribe
กิน
โอ้ใครนะลูกโอ้เต้นอ๋อใครทำเต้นมา
มึงบ่นี่ยีราฟ
ไม่
ฮะ
อ๋อยังไม่ดูสักครั้งเลยเนาะดูหน่อยดูยีราฟหน่อย ดูยีราฟหน่อยเรายังไม่ได้เห็นยีราฟเลยย่า ยีราฟกับม้าลายตัวนั้น ว้าว นู่น ม้าลาย นู่นไม่ใช่ไม่แต่หุ่นเหรอ อุ้ยมีม้าลายจริงๆด้วยนู่นนู่นนู่นย่างเยอะพุ่น ว้าว
ย่างยังไงย่างอ้อมอ้อยอ้อมอ้อยว่าที่
พุ่นล่ะพุ่นล่ะ
เป็นตัวน้อยแต่ว่าที่
หอดนก จอดตรงไหนนะ